อ้าว เฮ้ย วินเซนอย่าลงไม้ลงมือสิ
วัคซีนมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ขอบคุณครับ ผมอธิบายจบแล้ว
ตอนนั้นพวกเราทำโปรเจกต์เพ่ยตู้กันอยู่สองปีกลับไม่สำเร็จ ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนทิศทางการวิจัยอีก แบบนี้จะทำให้ผู้ลงทุนสงสัยในความสามารถในการพัฒนาและความสามารถในการจัดการของบริษัทของพวกเรา
ทิศทางการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอด โปรเจกต์นี้เปลี่ยนไปไม่สำคัญหรอก สิ่งสำคัญก็คือจะได้กำไรสูงสุดได้ยังไง
ประธานฟู่คุณจะว่ายังไงบ้าง
ผมคิดเหมือนกับประธานหลิวและประธานกู้ ประธานฟู่น้อยของเรา เพ้อฝันเกินไปแล้ว เขามองโลกในแง่ดีเกินไป ต่อบางเรื่อง เพ้อฝันเกินไป
ฟูซีโจ พี่หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าอย่างนั้นแหละ เมื่อก่อนตอนที่ทำโปรเจกต์ยา ดี พี เอ็น ข้ออ้างทั้งหมดไม่เหมือนวันนี้หรือไง ผลสุดท้ายล่ะ เอาซะจนฝ่ายวิจัยและพัฒนากับฝ่ายการตลาดปวดหัวกันทั้งคู่เลย
ยังไม่ทันออกตลาดเลย ฝ่ายการตลาดมีอะไรให้ต้องปวดหัว ถ้าอยากยุ่งเรื่องการวิจัยและพัฒนา ก็ควรหาเหตุผลให้ดีกว่านี้หน่อย
ประธานเจียงคุณให้ซีโจพูดให้จบก่อนสิ
ในเมื่อเป็นปัญหาที่จัดการได้ยาก ก็กำจัดมันทิ้งซะดีกว่า ช่วงนี้มีบริษัทยาต่างประเทศติดต่อฉันมา อยากจะซื้อขาดกับทุนโปรเจกต์นี้ ถ้าเป็นแบบนี้อย่างแรก เราจะได้เงินทุนที่เคยลงไปก่อนหน้านี้คืน อย่างที่สองจะได้กำไรจำนวนหนึ่ง ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
อ้าว เฮ้ย วินเซนอย่าลงไม้ลงมือสิ
ได้ต่อยฉันนายจะมีความสุขเพิ่มขึ้นใช่ไหม ต่อยต่อสิ
นี่นี่บอสครับใจเย็นก่อนครับ
ไม่ต่อยแล้วเหรอ?